คือของครับ อันนี้
เอาสีอะไร
เอาสีไหน พูดเบาๆได้ไหม พูดเบาๆได้ไหม ฮะ
จ๋า
พูดเบาๆได้ไหม
ลาวานไหมไหม
บอกตัวเองเนี่ย ฮะ
จะลงแล้วนะ
น่าจะลงด้วย
มานั่งนิ่ง
สวัสดีครับ เอฟ ซี นะ โอ้ยฝั่งโน้นอยู่ในกล้องนู่นน่ะ
ๆนี่อยู่นี่
หอยกัง
สวัสดีจ้า
ค่ะ
สวัสดีครับตัวบักลา สวัสดีครั
ดีค่ะ
บ น้องจะไปไหนครับ
ไปเจมค่ะ
ไปชื่ออะไร
คือไอติมค่ะ
พอแล้วครับ
โอ้ยมัน
จะการหนุ่มด้วย
จะไม่ยกหลายแต่นอกวันนี้เนาะ
ซื้อขนมด้วยครับ
สบายดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปซื้อของกับน้าหงครับน้าหงจะไปซื้อของไปซื้อน้ำยาซักผ้าให้เบบี
ขับรถกัน
ว่าจะสั่งเอาแต่ว่าอันสั่งมันยังไม่มาแดดดีก็เลยว่าจะซอกอันซื้อมาเมื่อจะไปซักผ้าไว้
ยายแบบนี้กับกง ก็หัวใจหัวใจหัวใจ
สามสิบห้าจะย่างสามสิบหก ซักผ้าแล้ว
มาได้กิน
เอาตัวเล็กไปซักผ้า
ไม่หัวใจ ถ้าจะไข่แล้วไม่ไข่เราจะตัด
พรุ่งนี้ไปซักผ้าช่วยน้าหงนะ
ได้ยินไหม
ไข่แล้วเราจะ
ได้ยินไหมครับ
จังไก่
ได้ยินไหมไปซักผ้าให้เบบีนะพรุ่งนี้
อืม โอเคไหม
ได้ได้ได้ไข่ครับ
โอเคครับน้องจะซักผ้าช่วยน้าหงเหรอ
ใช่อ่ะ
ใช่อ่ะ
ใช่ล่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ซ้ำแดดออกคักๆเนาะ
แดดออกดีๆซักผ้าไว้แต่ว่ามันก็ที่สามสิบหกสัปดาห์แล้ว
ได้ฉีดแล้วได้กด กดกด
จ้ะ
ฉีดแล้วได้
เมื่อเดือนนี้ก็ สามสิบ เจ็ดสามสิบแปด
จ้ะ
ได้ได้ได้ชาตัง
สามสิบแปด
ยันออกใส่สิ้นเหลืองนะครับ
ตามได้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  กูกูตา
ได้ยินแต่เสียงจาก เอฟ ซี
ตังได้
นี่เนี่ย
เลย
โอ้บรู้เรื่องเลยไม่ได้เสียงผู้เดียว
ตัง
ให้พูดบ้างสิ
ตึ
เงียบก่อนให้นาทีมพูดก่อนสิ
ง
ให้พูดบ้างสิ น่านฟ้า
เกลือ
วันนี้ใส่ชุดอะไรอ่ะ
ใส่เกลือ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นครับไอมาดูดูจะไปไหนครับ ไปไหนครับ
ไปดีเกมมาด้วย
ไปเจมอด้วย ไปกับใครครับ
ไปตามตั้งทีม
ใครอีก
น้าหงด้วย
แล้วก็ใครอีก
มาทิ้งด้วย
เอ้ามีใครอีก
มีน้าหงด้วย
เอ้ามีแค่สองคนเหรอ
ใช่อ่ะมี
อันนี้ไม่ไปเหรอ
มาทิ้งด้วยครับ
เอ้า
น้องไปด้วย
แต่น้องก็มีน้องด้วยบอก
เบบีก็มา
มาสี่คนเลยนะนี่
ขี่ขึ้นได้
เออสี่คนนะนี่
ที่บาท
โอ้รถหลายมีหมึงจอดกันเนาะ
ที่บาท
หุ่นมาสิบบาทว่าสันว่ารถสิบบาท
รถที่บาท
ไม่ใช่ รถอะไรมันจะถูกจังสิบบาท
รถที่บาทถึงแล้ว
น้องหงมาไทยทีแรกน้องหงก็ยังว่ารถถึกอยู่ไทยเขาเขียนราคาจะพันกว่าบาท
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรคุยคุย
จบง่าย
อะไร แล้วแล้วเข้าไป
บ้าได้ยินแต่เสียงผู้เดียวอีหลีตัวนี้
ไม่ทางขอกันน้อยเนาะ
แล้วลน
มีอยู่
ดูข้างบนนะ
นี่
ใช่ใช่ดูข้างบน
อืม
อ้าวเจ๊มาว้าวเจ๊มา
เออก็พามานี่แหละ
เอ๊ะ
ตื่นเต้นอย่างป่านนั้น
เอ๊ะได้เลย
มามี่บอกว่าน่านฟ้าเอาใส่รถเข็นเลยนะไม่ต้องให้ลงรถเข็น ดื้อใช่ไหม
นี่ลอตเตอรี่
รถอะไรนะ
ลอตเตอรี่ไง
รถกระลิ่งอะไร
ลอตเตอรี่ยังไงรถไอติมนั่นน่ะ
รถไอติม
อืม ลอตเตอรี่จะซื้อตัวไหนลอตเตอรี่
เอาตัวไหน
จะซื้อเลขตัวไหน
เลข หล่ออันนี้
เลขอะไรครับ
เลขหนึ่งสองสามนี่ห้ากูเจ็ดไง
โอ้
เอาจะซื้อเยอะแท้
หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดละสิ
เอาสองตัวสามตัวก็ได้
เอาสองตัวก็ได้
ซื้อเลขอะไร
เอาตัวไหน เหนื่อยไหมนี่
อ้าวถึงพูดถึงลอตเตอรี่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้จะซื้อตัวไหนล่ะ
ชื่อตัวไหน
ฮะ
เธอตัวนี้
ใช่เหรอ
ใช่อ่ะ
มาซี
อันนี้
มาซีเสล็กรถเด้ ถ้าแล้วนี่บ่มีผู้ใดสนใจมาบอกนาว่าอันซีเสรถนานาทีมสามเจ็ดอ้ออีหลี
อยากได้ซื้อเลขรถไว้เยอะหรอกครับเพราะว่า
เพื่อนนี่มาเพื่อนนี่มาซีสามสาม
ตั้งพี่สาวกับถอยรถต่ำรถ <laughs> จะคลองอีก ถอยต่ำฟงโด้งมัน
ไป
ไปครับลงไปซื้อของให้ตัวเล็ก
ไป ไป
บาย
ซื้อของ
ไปด้วยกันครับ
ไปด้วยกันครับ
ไปซื้อของ ไปซื้อของครับ
ไปซื้อของครับ
อืม
ล่องรถได้กับซิแลนรถ เขาไม่ให้นั่งบนรถเนี่ย เดี๋ยวเข้าในเข้าไปข้างในก่อนร้อนร้อนเข้าไปข้างในก่อนเร็ว
ไม่ได้เอาตังค์ลง
ไปเร็วไปเร็วเข้ามาข้างในก่อนเร็ว
ได้ตังค์ทอนก่อน
เข้ามาเร็วมันร้อน
ก่อนเหรอ
ใช่
ไอ้เจ๊ชัดชัดชัดนะ
ไป
เอาเอาเอาอาจิม
เดี๋ยวจะกลับก่อนเดี๋ยวเดินไปก่อน
เดี๋ยวค่อยเอา
เอาอาจิมเอาเอาอะไร
อืมป้ามาซื้อของให้เบบีเจ้าของกระเจียวได้ไอติม
ให้แม่เมียอะไร
ซื้อให้เบบีก่อนไหม
ที่ว่าบีบีเลย
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถเดี๋ยวมา
ไปแล้ว
นี่อันนี้ อันนี้
เอาสีอะไร
เอาสีไหน
แล้วอันนี้อ่ะ
โอเค
เอาขึ้นรถน้องก็ขึ้นรถ
ขึ้นรถเหรอ
<laughs> น้องก็อยู่
เดี๋ยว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 
น้องก็ไปอยู่ในรถเลยฮอนบ่ล่ะ
เขาไม่ให้เด็กนั่งนี่เห็นไหมนี่ เขาไม่ให้นั่งนะ
นั่งด้วย
บอลหน่อยสิบแปดกิโลหรือที่
บ่ฮอดว่าว่านาได้สิบสองโลนึง
มาเดี๋ยวมาข้างหน้าข้างหลัง ไปมานั่งข้างหลังนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
ใช่นั่งลง
น้องได้สิบสองโลไปนั่งดีๆนั่งลง
นั่งลงเร็ว
เร็ว
อืม ไป คอยบัวเดี๋ยวแลนนำครับนี่เด้เอาของซักกัน
เอานม อันนี้บอก
ไม่ใช่บีบี
เอาไปให้เด็กเบบีใช้
ไม่เอาดาวนี่ สีนี่บอก
ของดีนี่
เออเอาจะนั่งก่อน
ไม่มีมีของบีบี
อันนี้จะเป็นไอ้อย่างอันนี้
ของบี
ปรับอันนี้จะเป็นปรับพนม
อะไรครับ
อยากได้รุ่นแบบมาอัน อันนี้หนึ่งแถมหนึ่ง
นี่ ผลิตภัณฑ์ซักผ้านี่ไหม
บอกอยากได้รุ่นฝาปิดมันเป็นไง
หนาไฟไงนี่ครับป้า
อ๋อ
อันนี้ซักผ้า
จ้ะ
อย่าง
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยก็หยุดพูดสิครับ
นี่อะไร
ของเล่น
ขวดนม
อ่ะเอา
ขนม
ใช่
นี่นี่นี่กันหนี
โอ้โหนมขนมขนมขนม
อะไรเหรอ
ขน
เนี่ย
ม
<laughs> เนี่ย
ขวดนมไง
เอาให้น้อง
นมไหน
อืม
น้องก็จะจับ
บีบี
อันนี้
ดึกขวด
ของใครซื้อมาซื้อให้ใครเนี่ย
จะชื่อบีบี
อืมตัวเองตื่นเต้นทำไมอ่ะ
เนี่ย
ตื่นเต้นทำไมอ่ะเออ นี่อะไรอ่ะ
เอาไว้เหมือนน้องกินไงเอาผลไม้ใส่นี่แล้วก็ให้น้องกัดไง
อืม เคยกินไหม
กิน
เคยจำได้ไหม
จำได้
ใช่เหรอ
ถ่ายอ่ะนี่อะไรอ่ะ
รองเท้าเบบี
ข้างข้าวบีบี
อยู่นะหงซื้อนมไปกินแล้วนะ
อันนี้เราเอาอันนี้อ่ะ
อันนี้กินไม่ได้
เปรี้ยว
นี่อัน
อ่ะนมเปรี้ยวเนี่ยนมเปรี้ยวน้องมีแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
นี่อันนี้ครับ
เดี๋ยวดีน่าดีน่าน้องได้สี
สีเขียวปะ
จ้าสีเขียว
สีเขียวเหรอ สีเขียวมีหน้าหง
ครับ น้องเอาอันไหน
ไปไปกันต่อ
ไม่ได้ต่อ
เหนื่อยไหม
เดือยอ่ะ
หยุดพูดไหม
ดูทูเดือ
ไปข้างหลัง
เงียบสักนิดนึงได้ไหม
ข้างหลัง
มาลงมาเดินมา
บ่
ลงมาเดิน
สิได้แลนอ้อม
น้องดาเดินเหรอ ดาดาเดิน
อันนี้เอาไหมนี่
ไม่ เอาอ่ะ
หายเหนื่อยยัง หายเหนื่อยยัง
เนี่ยอ่า
ของเบบีนี่
คงไม่มีตังเท้า
แต่อุ่นดีเนาะ
อืมตัวเองใส่ไม่ได้นี่
เอาไหมให้น้องไหม
เอา
เป็นแต่อุ่นดีเด้
เอ๊ะ
หนาวหนาว
นั่นนั่นนั่น
วันนี้จีบกาดสบ
นี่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  นั่นนี่นะ
ไปออนออนนันฟ้าให้นันฟ้ากัดซื้อได้นี่บอก
นี่นี่ ลองเข้าใจ นั่น นั่นนั่นนั่น เออเออ
เออแต่หักเนี่ย
อันนี้ก่อน
<laughs> จะสิเอาอย่างเดียว
เลือกก่อนอันนี้อันนี้ห้าห้าตัวนี่คือจะอุ่นนะ
อืม
ผ้าห่มห้าตัว
แต่ว่ากระซังมาสามผืนสี่ผืนแล้วเด้
แต่วือ
โอ้สิบใจผืน
เนื้อเตียงหมา
ไหนหมาอยู่ไหน
นี่มาดูนี่
นั่นป้าย
ดู
ป้ายรูปหมาไม่ใช่หมาจริงๆนั่นน่ะ
ไม่เปิด หมา
เออ
อ้วน
ใครอ้วน
น้ำ น้ำอ้วนไม่ใช่อ้วน
น้องอ้วนเหรอ น้องนั่งลงเรามันจะตก
นี่ นี่ อะไร
ครีม
พยิม นี่อะไร
เมื่อไหร่น้าหงจะออกจากโซนนี้นี่แสบหู
แถวหู
ใช่แสบหูคนพูดเยอะ พูดเบาๆได้ไหม พูดเบาๆได้ไหม ฮะ
จ๋า
พูดเบาๆได้ไหม
ดูลาวานไหมไหม
บอกตัวเองเนี่ย ฮะพูดเบาๆได้ไหม น่านฟ้า ดูอะไร
เธอจะเดินไง
ไม่ใช่การ์ตูนโฆษณาเขา
ไอ้ว่าเงี้ยเยอะสีส้มมัน
เธอขาวขาว
ไม่ต้องดูขนาดนั้นดูน้าหงเลือกอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรอยู่ห้องสีส้ม
นี่บอกสีกดมันบอ เอาอะไร
เอาข้าวหนึ่งไง
ขนมอะไร
ทางนี้
เอาอันเจ้าของกินอันอื่นก็กิน
อันนี้
อันเจ้าของกิน
อันเนอันนี้ อันนี้ อันนี้นั่นนั่น
โทษอะเราดูห้อง
นั่นนั่นนั่น
<laughs> ทำอะไร
ทำทำนั่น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 
อันเดอร์เหรอ
อันเนออันนั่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 น
นี่อันมากินนี่
นั่น อันเนอนั่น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 
มาเอาใช้เลย
อันเนอนั่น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 
ไม่ไม่เหยียบไม่เหยียบ
เฮ้ยไม่เดียว
ได้ซื้อของเสร็จแล้ว เปิดรถก่อนแป๊บนึง ไปให้น้องเอาของขึ้นรถกัน
เดียวเดียว
เลี้ยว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 
เดียวเลย
อ่าให้น้องเอาของไว้หลังรถก่อน
รถกาเดียวเดียวเดียว
เยอะไหม
เดียวทาเลย
เยอะมากเลย
เดียวมาก
เอาไปบ่อหลังเลย
อะไรติ่มเพื่อนสั่งเลย
เฮ้ยเราเอาไปบ่อหลังน้ำกันเอาไปบ่อหลังน้ำกัน
ที่ละลาย มันที่สร้างน้ำปั่นอยู่
บ่ละลายดอก
สตาร์ทอยู่ในรถรอนะ
ด้วย
โอ้โหใส่ถุงไงอยู่
ถึง
ไปจับรถไปก่อน
เออโอเค
ใส่รองเท้าเร็ว น้าจะเอารถไปเก็บ
เอาปั่นอะไรเราไปสั่งปั่นไหม
ขึ้นประตูกัน
ไปคุณบอกไปสั่งคุณบอก
เออ
โอ้ยอย่าโดดแบบนั้นนี่
เอาไปโดดขึ้นนี่กัน เอารถไปเก็บกันครับ เดี๋ยวจะพาน้องหงไปซื้อน้ำปั่นอีก แป๊บนึง
ซื้อของเต็มรถเลยได้เยอะแยะเลย มาซื้อของให้น้องแต่ว่าผู้อายตื่นเต้นบักคัก
เดมอเดมอเดมอ
เอาไหมอันนี้เอาเอาเอา
เอาย่านเดียว
เอาอย่างเดียว ถามนาให้นาเลือกเอาไหมอันนี้เอาเอาเอา จะมีตังค์จ่ายเขาไหมล่ะ มีตังค์ไหม
เห็นไหมเห็นฝรั่งไหมนั่นกลัวไหมน่ะ
โอ้เหมือนตาเปาเลยกลัวไหม
กลัวไหมเห็นไหมตะเปาไหมนั่น
ใช่ตาเปาหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหม
เห็นฝรั่ง
ใช่
ไม่ใช่
ปลาเปา
ไม่ใช่ครับตาเปาไม่ได้มา น้องจะเอาปั่นอะไรครับ
ปีหน้าตาเปาก็จะมาคนเดียว
ปลาเปา
ใช่
เดือนหน้าครับโอ้ไม่ใช่เดือนหน้าปีหน้าครับ <laughs> เดือนสอง รอก่อนรถเยอะ น้องได้อะไรมาบอก เอฟ ซี หน่อย น้องได้อะไรครับ บอก เอฟ ซี ก่อนนี่นี่มองกล้องนี่น้องได้อะไรครับ
เต้าตาจิม
ได้ไอติมได้อะไรอีกครับ
แต่ชื่อท่านุ่ม
ได้ขนมด้วยได้อะไรอีก
ตา
เจเล่
เจเล่
เยลลี่เจเล่
เจนี่เจเล่
เอาไปใกล้ขนาดนั้น เอฟ ซี ก็เห็นแต่ฟันสิ
แปรงฟันยังเนี่ย
แปรงฟันหรือยัง
แปรงฟันแล้ว
สะอาดไหมล่ะ
จี อา
มันหลายคนเลย
ทำไมน้อง
เจแล้ว
ทำไมน้องพูดเก่งจังเลย
คลิปสองคลิปมันอยู่บ่ค่อยได้บอกเลยมีแต่พูดเดียวบอก
งานแทนแล้วอ่ะ
คำว่าให้นำผู้น้อยนี่กับที่มีแต่เสียงผู้น้อยเลยเด้อ
ว้า
อืม
อะไร
หืม
อะไรอ่ะ
แต่ฟุตบอลไง
ฟุตบอลไง เตะฟุตบอลไงวะสันเห็นลูกฟุตบอลก็ว่าเตะฟุตบอล
น้องจีตึกพอน่ะ น้องจีโบน่า
อะไรครับ
จีพ่อหน้าไง จีพ่อหน้า เด็กจีจีโบน่าน่ะ
มีทุเรียนพร้อมกินทุเรียนบ่
บอล
ซื้อน้ำเลยเนาะไปจอดได้จ้ะ ซื้อไปให้ยายน้ำเลย
ไปขับแป๊บ
จ้ะ
อ่าเราไปสั่งเอาน้ำปั่นก่อน
ไป
ไป
ลงไปซื้อน้ำปั่นแล้วก็ซื้อทุเรียนไปฝากยายน้ำกันครับ
แต่นี้ มันก็เข้าคือคืออะไร
ไป
ให้บอกน้ำแน่เสียงเลยสิบ่เข้ากล่องมีแต่เสียงผู้เดียว
เฮ้ยมันก็จะเปิด
ใช่ไหม มีแต่เสียงผู้เดียว
ใช่
จะลงแล้วนะ
น่าจะลงด้วย น่าจะลง
กระลดน้ำกันเหรอไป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 
ไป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 
เดี๋ยวให้น้องหงเอาลงก่อนมันจะตกให้น้องลงก่อนมันจะตก
ช้าช้า โอ้ผู้เดียวจนเบิดคลิปเอาโหลด
คิดไว้ได้เหรอ
เดี๋ยวอย่ากระโดด ดูอะไรครับ ดูตัวเอง
ไม่ถึงไหม
สวย
ใช่ไหม
อ่ะนั่งเลยนั่งได้ไหม
หาแต่มองนาง
นั่งตรงนี้ไหม
อ่ะนั่งเลย
เออนั่งเลยนั่งตรงไหนก็นั่งเลย
สบายไหม
ทำไมล่ะ
นะ
นั่งเดียวเดียว
อ่ะ ไม่ให้นั่งเหรอ
ไม่นั่ง
นึกว่าจะนั่งนึกว่าจะให้นั่งนั่งตรงนี้ก็ได้
เห็นอยู่ นั่งดีๆเดี๋ยวก็ตก
นั่งคนเดียวก็ได้
เดี๋ยว
เอามานี่มานี่ตรงนี้
นั่งกับหน้าห้องเลย
เดี๋ยวเธอนี่นะ
บอกให้เข้านั่งอยู่นี่จะคว้าแรกเลยเหรอ
ต้องเราตรงนี้นะ
เดี๋ยวก็ตกเก้าอี้อ่ะ
ลอน
เอาไหนเอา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 สองไหนเนื้อนะจะได้เนื้อเละ
อา ลอลอน
จ้ะ
โอลอลอลอน
เราทุเรียนไปให้คุณยาย
ๆเอานิ่มๆน่ะ
จ้ะ
นี่
เลือกเลย
อันนี้
เอาเนื้อนิ่ม
อันนี้
บอกจนสิรับแล้ว
นี่อันนี้อันนี้
ๆอันอัน
นี่นี่นามาลามา
เนื้อนิ่ม เอาเนื้อนิ่ม
อันนิ่มๆเนาะ
มามามานี่นี่
นิ่ม
เดี๋ยวจับเบิ้ง
มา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  นี่มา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 
เอานิ่ม
เอาไปให้ยายเฒ่า จ้ะ
ไปแล้วทำอะไร
ให้คุณยายไงยายทวดไง ซื้อไปให้ยายทวดกินกับข้าว
กินกับข้าว
ใช่
กินกับข้าวยีแล้วไม่
ๆเอารู้สึกกรอบนอนเลย
งงงงอ่ำ
ง่วงนอนยัง
ได้เลยนะ
ง่วงนอนหรือยัง
อ้าว
อันนี้
ง่วงยังจ้ะ
อันนิ่มๆอันนึง อันจะได้นิ่มๆเลย
นิ่ม
น้อย
พาคือมานั่งทั้งรถถาครับ หน้าเพิ่นไปซื้อ
ก็มี
กะละมังหน่อยกับตะกร้า
หนูอะไร
จะซักผ้าให้ตัวเล็กครับจ้ะ คนหน่อยขึ้นมาห่อนไร ง่วงนอนหรือยัง นั่นพาง่วงนอนยังครับ
นอนแล้ว
นอนแล้วนอนตรงนั้นเลยเหรอ
นั่งนี่นะน่ะ
ไม่นอนเหรอนอนได้แล้วมั้ง
นอนนะ
นอนเลยจ้ะ อืม เดี๋ยวไปเจอกันที่ไลน์ครับเลยบอก เอฟ ซี เลย เจอกันที่ร้านครับ
ตื่นท่าดีกันนะครับ
ครับ เก่งจังเลย
มาฮอดเฮือนกินข้าวกินหยังได้ละเฮิมก็จะเกี่ยมเข้ามาบ้านแล้วกินข้าวตอนบ่าย ขนของเข้าเมื่อ
ไปข้างหน้า
มันเต็มแล้วบ่
จัก มันมีแต่ห้องล่าง
เอาไว้มองของนางก็ได้จ้ะแมวผู้เดียวอยู่ไหม อืมจักจะเอาไว้มองใดในของ กะละมังอาบน้ำคนน้อย ตะกร้าเอาละบ่ตะกร้าผ้า
เอาแล้ว
ตะกร้าแดงของนะตะกร้าลูกสาว
ยัง
ตู้จะเอาขึ้นมาได้บ่
ได้ว่าต้องได้ห่อดีๆก็มัดกันกระแทก
หนัก ปิดกันเลย
แล้วน้อง
เต็มรถเลย กำลัง
ชื่อ น้าหง
อะไรครับ
พี่ที
เอาสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ผมผมจะมาเล่นรีฟล็อก
อืม เหรอ
ใช่ครับจะมาเล่นรีฟล็อกดูนี่ มาเล่น ให้มาทานก่อนนะอย่าตามทันนะ เออพี่ทีไป
หักใหญ่ ถ้ายังไงไปมันนักเด้ของเต็มหัน
บอกไปเลย
เอาให้มันไก่ห้องก่อนจึงขี้โยได้ เอาหน้ามันง่อมเข้าไอ
หน้าเขาปะ
แมน
อะไรอ่ะ
ตู้เสื้อผ้าน้อง
ตัวเสื้อ ตัวเสื้อผ้า โอ้โห ตัว โอเค ตัวเสื้อผ้าจะมันจะ ไหนแล้ว
อืม แค่นี้ หมดหมดแล้วบ่ หมดเท่าอันนี้เลยเนาะ
ว้าว เส้นนั้นมันโดนไหนเนี่ย ไอ้สัส
แล้วก็ ใส่ลอลิงเลย บริอันแบะ
โอเค เฮ้ย
มัดแล้วแล้ว
เรียบร้อย
ฮ้อน
เรื่องยังบ่
จังแล้วว่าได้ไปกดดังห้องค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ แดดคักแดดแน่
ของก็เต็มรถแล้วเต็มข้างหน้าข้างหลังมีแต่ตู้เสื้อผ้า
ไป จ้ะ
แต่ว่าของอยู่ในตู้เสื้อผ้าหมด
ไปครับผมก็จะกลับบ้านไปงานแล้วครับ
อืม
ไปพ้อกัน
ก็ฮอดก็จะได้ขนของลงรถละ
ไปพ้อกันมื้ออื่นครับผมมื้ออื่นก็สิซักผ้าเนาะ พ้อกันมื้ออื่นครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ฮอน
อยู่ร้านเริ่มมื้อนี้
จ้ะ
ไปกลับบ้านไปงานครับ
ช่วงแรกก็จะเข้าเมื่อไปนอนบ้าน
จ้ะ พ้อกันมื้ออื่น